สวัสดีค่ะ พวกเฮาชาวคูโบต้าปิติสกลนครนะคะ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ นับถอยหลังอีก 3 มื้อเท่านั้นเนาะค่ะ ร่วมฉลองครบรอบ 35 ปีคูโบต้าปิติสกลนคร ที่คูโบต้าปิติสกลนครสำนักงานใหญ่สว่างแดนดินค่ะ วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ย้ำอีก 3 มื้อเท่านั้นเขาจะได้พบพ้อกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และด้อมไก่น้อยวงโตเกียวมิวสิกแบบเต็มวง
คักเถียนอคักเถียนอให้ซอยบอก
ซอยอยู่
น้องนะครับผม ไป
บ่ต้องเห็นอายสำคัญ เห็นอายสำแขนก็พอ
พร้อมกับวงหมอลำทองคำลำซิ่ง มาร่วมจอยกันแบบม่วนๆ
นั่งลกหญ้าไปวันวา
มื้องานรุ่นโชคบ่ต้องพกเงินพกแค่บัตรประชาชนใบเดียว รุ่นรับจับแจกของรางวัลอีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ส่วนลดอะไหล่ของแทรกเตอร์ทุกรุ่นลด 15%อย่าลืมมาม่วนนำกันด้วยจ้า
สิเอาน้ำเอาไล่สักได้บอกมาไม่ไปอายพร้อมจะปล่อยน้ำไอ้สิไปปล่อยใส่